สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไร ในคลิปนี้นะครับไม่ใช่รถจักรยานยนต์นะครับในคลิปนี้เป็นรถยนต์นะครับ เป็น Toyota รุ่น AT190 นะครับหรือถ้าที่ทั่วๆไปเขาเรียกคือ Toyota โคโรน่า ไฟท้ายโด่งไฟท้ายแยกนะครับ รถคันนี้นะครับ จดทะเบียนเมื่อปีคศ1996นะในปัจจุบันก็คศ2025นะครับถ้าปีหน้ารถคันนี้ก็จะอายุครบ30ปี นะแต่ครูไม่ได้ซื้อรถคันนี้มาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับครูได้มาครอบครองเมื่อปี58นะครับ ก็ ประมาณ10ปีแล้วนะครับ ซื้อต่อเข้ามาจากเต็นท์รถแห่งหนึ่งก็ 70,000 กว่าบาท เนื่องจากมันเป็นรถเก่านะครับเราซื้อมาเนี่ยมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนอะไรบำรุงดูแลรักษาไปตามอายุการใช้งานเพียงแต่ว่าบางจุดบางอย่างเนี่ย ครูเนี่ยเป็นครูทางช่างยนต์นะครับเมื่อก่อนก็ทำรถยนต์รถอะไรอยู่เนี่ย ก็จะเปลี่ยนอะไรด้วยตัวเองนะครับก็เสียแค่ค่าอะไรไม่ได้เสียค่าแรงแต่ถ้าบางอย่างเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปให้ทางอู่หรือทางร้านหรือร้านลูกศิษย์เนี่ยเขาแก้ไขให้เหมือนกัน ทีนี้รถคันนี้มันมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวครูมาเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูพามาดูที่หม้อลมกัน นะ หลังจากครูได้รถมานะครับใช้มาประมาณสัก5ปีเนี่ยนะครับมีปัญหาคือ ตัว แม่ปั๊มเบรกเนี่ยมันรั่ว นะครับแม่ปั๊มรั่ว ก็ในเบื้องต้นก่อนก็คือครูก็ซื้อชุดซ่อม นะซื้อของอย่างของไซเก้นหรืออย่างดีอะไรเลยเนี่ยมาเปลี่ยนก็ปรากฏว่ามันไม่หาย สาเหตุที่มันไม่หายนะครับเนื่องจากว่าภายในกระบอกตัวแม่ปั๊มเนี่ยมันเป็นตามดมันสึกหรอตามอายุการใช้งานมานาน นะแต่ถ้าเกิดท่านสงสัยว่าอ้าวแล้วตอนนั้นเนี่ย เห็นมันเป็นตามดอยู่แล้วทำไมยังไม่เปลี่ยนเลยคือบางอย่างมันต้องลองดูก่อน เพราะเรายังไม่แน่ใจว่าตามดมันจะลึกมากขนาดไหนนะครับก็เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ไม่หายยังรั่วเหมือนเดิมนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าไปซื้อตัวเนี่ยแม่ปั๊มของเทียบมาเนี่ย ก็จะเจอปัญหาคือมันไม่ค่อยทน นะครูก็เลยไปเชียงกงนะครับเซียงกง แล้วก็ไปซื้อตัว แม่ปั๊มตรงรุ่นนะคือขนาดมันตรงแต่มันจะใส่อยู่กับรถรุ่นอะไรยี่ห้อรถของโตโยต้ารุ่นไหนช่างมัน ซึ่งสเปคทุกอย่างเนี่ยคือมันเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราไปซื้อเนี่ยเขาทางเซียงกงเนี่ยเขาไม่แยกนะครับไม่แยกหม้อลมมานะครับเขาขายมาให้ทั้งตัวอย่างนี้เลยครูก็มาถอดเอาเฉพาะแม่ปั๊มตัวเนี้ย เอาไปใส่ นะครับแล้วก็ใช้มาก็ประมาณ 5-6 ปีก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนตัวหม้อลมเนี่ยก็คือยังเป็นของเดิมติดรถอยู่ ทีนี้พอใช้ต่อมาเรื่อยๆเข้าจะมีปัญหาเนี่ยแล้วเบรกแล้วมันมีเสียงดังนะฮะเสียงกึดกึดกึดเดี๋ยวครูไป ทำให้ดูนะไปสาธิตให้ดูนะฮะ ครูก็สันนิษฐานว่าเสียงที่มันดังเนี่ยมันน่าจะเกิดจากตรงจุดตรงเนี้ย ที่จะเป็นขาเบรกมาแล้วตรงนี้มันมีสลักเนี่ยเวลาเราเหยียบตรงนี้มันแห้งมันขาดการหล่อลื่นแล้วมันดัง นะครูก็เลยลองเอาสเปรย์อเนกประสงค์ไปฉีดก็ปรากฏว่าฉีดแล้วมันก็ไม่หายนะครับยังดังเหมือนเดิมแล้วบางครั้งเนี่ยนอกจากมันจะดังแล้วเนี่ย เบรกมันไม่คืนกลับ พอเบรกมันไม่คืนกลับมันจะเหมือนกับเบรกติดไฟเบรกมันจะติดค้างแล้วรถเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ปกติเนี่ย ถ้าอยู่ตำแหน่ง D เนี่ยแล้วครูถอนเท้าออกเนี่ยนะครับรถมันจะเคลื่อนที่ไปเองแต่ถ้าเกิดว่ามันค้างปุ๊บไฟเบรกมันติดแล้วเนี่ยรถมันจะไม่เคลื่อนที่นะครับ ครูต้องเอาเท้าเหยียบคันเร่งรถถึงจะเคลื่อนที่ได้ แล้วถ้าเกิดในกรณีรถวิ่งอยู่แล้วเราแตะเบรกแล้วมันค้างเนี่ย มันเหมือนกับเบรกมันคลายตัวไม่สุดมันจะทำให้ พวงมาลัยเนี่ยนะครับเหมือนล้อหน้าเนี่ยมันแกว่งมันสั่นคล้ายๆกับเราเลียเบรก นะก็ไปตรวจสอบก็ปรากฏว่ามันดังมาจากตรงส่วนตรงนี้ตรงที่นิ้วครูชี้เนี่ยนะฮะซึ่งเมื่อวาน วันจันทร์ครูก็ลองแกะตรวจสอบดูที่บ้านแล้วตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนสนิมขี้ฝุ่นสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับ นะก็เราลองฟังเสียงดูวิเคราะห์อีกทีนึงคือดังมาจากตรงช่วงตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็คือครูก็จะมาทำการถอดเพื่อจะเปลี่ยนตัวหม้อลมตัวนี้เข้าไปนะฮะ อันนี้เป็นหม้อลมเซียงกงนะครับตอนซื้อมาเนี่ยคือเขาจะพ่น ชื่อร้านเขาเอาไว้แต่เดี๋ยวครูต้องมาเทียบดูอีกทีนึงนะว่าหม้อลมเนี่ยตำแหน่งยึดอะไรมันตรงกันหรือเปล่า แต่ณวันนั้นที่เราไปใช้เนี่ยคือตัวแม่ปั๊ม ประมาณนี้นะรู้แล้วนะว่าเป็นมาอย่างไรทีนี้เดี๋ยวครูไปติดเครื่องให้ฟังนะครับ สักครู่ สักครู่นะครับเดี๋ยวครูขอตั้งขาตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องท่านผู้ชมนะต้องเห็นเท้าครูหน่อยนะครับ เดี๋ยวครูจะติดเครื่องแล้วครูจะเอาเท้าเหยียบแป้นเบรกนะครับมันจะดังอืดอาดอืดอาดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนะฮะ ทีนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะหม้อลมเบรกก็จะมีแรงลมดูดไปหม้อลมทำงานท่านฟังเสียงนะครับ มันจะดังอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับแล้วบางทีเราเหยียบเบรกไปเนี่ยนะครับ มันกลับไม่สุดอย่างที่ครูอธิบายไปตรงเมื่อสักครู่ พอมันกลับไม่สุดเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปทางด้านหลังเนี่ยจะเห็นไฟเบรกมันติดค้างนะครับ แล้วก็มันเหมือนเบรกเนี่ยมันถอยกลับมาไม่สุดมันเหมือนรถเลียเบรกรถมันจะวิ่งไม่ออกเนี่ยนะ ดังนั้นพอครูเริ่มรู้แล้วมันเป็นที่ตรงตัวหม้อลมไม่ได้เป็นที่ตรงสลักขาต่อเนี่ย พอเวลามันติดคือครูต้องใช้ปลายเท้าเนี่ยงัดคืนมาหน่อยจะดังกึก พอมันกึกปุ๊บ รถมันจะออกตัวจากตำแหน่งเกียร์ดีคือไหลไปได้เองไฟเบรกมันจะดับ แล้วเมื่อวานวันจันทร์คือครูก็ลองก้มไปดูเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า นะมันดังมาจากตรงด้านหลังของหม้อลมเบรกนะเดี๋ยวจะทำการถอด ทีนี้จะทำการถอดเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีสลักร้อยล็อกระหว่างขาเบรกหรือแป้นเบรกเนี่ย กับตัวหม้อลมนะครับ แล้วก็อันเนี้ย มันจะมีน็อตยึดขาหม้อลมหรือฐานหม้อลมมา4ตัว แต่เนื่องจากว่ารถคันนี้มีการติดแก๊สมานะครับเขาจะเอาสายเกแก๊สเนี่ย ที่มันเป็นหลอด LED เนี่ยไปพันลงกาวเอาไว้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะถอดเราต้องดูก่อนว่ามันมีสายไฟอะไรพันนะครับแล้วการพันของเขาคือแค่เหมือนปอกสายไฟแล้วก็ไปเอาน็อตตัวเมียเบอร์12เนี่ยขันทับเอาไว้เท่านั้นเองนะซึ่งตรงเนี้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชมจะเห็นลำบากหน่อยนึง เดี๋ยวครูจะ ให้ท่านดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาต หยุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเปิดไฟ เดี๋ยวมันไม่ชัดยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านใต้ เนี่ยนะครับสังเกตนะครับ มันจะมีน็อตยึดขาหรือฐานหม้อลมนะครับเป็นน็อตเบอร์12อยู่4ตัวเห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะมีตัวสลักล็อกมีปิ้นล็อก เนี่ยแล้วที่ครูบอกไปเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะมีสายไฟเนี่ยเอามาพ่วงลงกาวไว้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะต้องถอดตัวสลัก ถอดปิ้นถอดสลัก แล้วก็ถอดน็อตยึดฐานนะหม้อลม4ตัวนะครับแล้วเวลาประกอบกลับก็จะต้องใส่สายไฟพันลงกาวเหมือนเดิมถ้าให้ดีเราก็หาห่วงหรือหางปลานะครับมาตรฐานมาหนีบลงกาวเอาไว้ นะด้านหน้าจะมีประมาณนี้นะครับด้านหลังด้านในนะ ห้องโดยสารจะมีประมาณนี้ ทีนี้ไปดูทางด้านหน้า เดี๋ยวทางด้านหน้า นะครับ ครูก็จะต้องทำการปลดแป๊บ นี่นะแป๊บ ปลดแป๊บ ปลดสายอันนี้เป็นสายสำหรับเช็คปริมาณน้ำมันเบรกถ้าน้ำมันเบรกมันเหลือน้อยเนี่ยลูกลอยมันจะต่อวงจรนะครับมันก็จะมีไฟสัญลักษณ์เบรกเนี่ยไปติดที่หน้าปัด นะฮะ1 2 3นะฮะครูต้องคลาย3ตัวนะครับเพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ 3.3 ตัวจากนั้นนะครูจะต้องถอดตัวนี้ออกนี่นะ อันนี้ห่วงสายคันเร่งนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดนะแม่ปั๊ม กับตัวหม้อลมเบรกอยู่3ตัว นี่นะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวลาเราถอดตัวนี้จริงมันจะมีประแจแหวนหัวผ่าแล้วครูไปหยิบให้ดูสักครู่ นี่นะให้ใช้ประแจลักษณะอย่างนี้นะครับเขาเรียกประแจแหวนหัวผ่าถ้าเราใช้ประแจปากตายเนี่ยเดี๋ยวเหลี่ยมมันจะรูดแล้วมันจะเสีย โอเคนะเกิดมาก่อนนะครับประมาณนี้นี่นะฮะ ที่หม้อลมนี่นะครับจะมีน็อตยึดอยู่3จุด แล้วเดี๋ยวบางจุดคือครูต้องใช้ประแจแหวนหัวฟรีที่มันฟรีกลับด้านได้นะครับเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานนะครับ ก็ทราบแล้วนะฮะปัญหาความเป็นมามันเป็นอย่างไรดังนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอ EP แรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ